เขามีคนอื่นหรือไม่ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เป็นหัวข้อเด็ด topic นะคะ ที่ลูกดวงของอาจารย์แม่หลายๆช่องทางนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาดูดวงอาจารย์แม่เนาะแล้วก็ ประมาณว่าระแวงคนรักนะคะ ระแวงแฟน ระแวงสามี อยากจะรู้ว่า เขาเนี่ยมีคนอื่นหรือไม่ ดังนั้นวันนี้แม่ก็เลยเอาหัวข้อเนี่ยนะคะ ที่เป็น topic นะคะ หัวข้อเด็ดนะคะที่ลูกดวงถามเข้ามาเยอะมากๆเลย มา random ให้กับทุกคนได้ดูกัน เขามีคนอื่นหรือไม่ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะ random ไพ่สองสำรับเพื่อ ยืนยันการันตีนะคะว่ามีหรือไม่มี นะคะ สำรับแรกเป็น Oracle Love E ชุดที่2นะคะลูกๆ หนักมากอาการ เขามีคนอื่นๆหรือไม่ มาดูพลังงานหน้าไพ่กันก่อน ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างลูกๆกับแฟนกับคนรักในตอนนี้นะคะ บอกเลยนะ ตอนนี้ที่ดูเหมือนเขาเองเนี่ย ไม่ค่อยสนใจลูกๆอ่ะ ดูเหมือนเขาจะมีความลับ ดูเหมือนจะปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยก็เฮฮา พาลูกๆไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตานู่นนี่นั่นนะคะ แต่พักเนี่ยดูเหมือนเขาแบบนิ่งๆอ่ะเขาไม่ค่อยสนใจเราอ่ะ นะคะ ไอเราก็กลายเป็นว่าเฮ้ย เนี่ยมีคนมาเที่ยวแบบพูดยุยงด้วยนะคะ มาเสี้ยมเรานะว่าเฮ้ยแฟนแกฉันเห็นนะ ไปตรงนั้นไปตรงนี้นะ กับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเดือดเลยอ่ะลูกๆยิ่งเดือดเลยอ่ะนะคะ นะคะโดนยุยงลูกๆก็มานั่งคิดมากเห็นนะดูสิมานั่งคิดมากลูกๆก็แบบเฮ้ยก่อนหน้านี้ใช่ว่ะ ก่อนหน้านี้มันก็ดีกับเรา มันพาเราไปกินข้าวเย็น พาเราไปดูหนัง พาเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่น แต่ทำไมตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม มันนิ่ง มันเงียบ ดูแบบไม่ค่อยสนใจ ปิดหูปิดตา เวลาเราส่งข้อความเราโทร รู้ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่อง วันหยุดสุดสัปดาห์ลองวีคเอนด์เนี่ย ไปเที่ยวไหนกันไหมว่างหรือเปล่าสะดวกไหมแฟนก็แบบเพิกเฉยนิ่งไม่ค่อยสนใจ มันก็เลยทำให้เราคิดมากบวกกับ แรงยุยงปลุกปั่นนะคะ แล้วคนของเราก็หน้าตาดีด้วยทำงานดีอาจจะอยู่ในแวดวงที่แบบมีคนนะคะ เข้าหาเขาเยอะนะ แต่บอกเลยนะ ไพ่สุดท้ายเนี่ยไพ่สรุปใบที่5เนี่ยบอกเลยนะคะว่า ไอ้ที่เขานิ่งเงียบเนี่ยเขาไม่ได้มีใครนะคะลูกๆ แต่เขากำลังทำงาน เขากำลังแบกรับปัญหา แบกรับหนี้สิน แบกรับภาระที่เขาต้องรับผิดชอบมากมาย มันก็เลยช่วงนี้ทำให้เขาเนี่ยไม่มีใคร นะคะ แล้วก็ไอ้ที่คนที่ลูกๆเห็นนะคะมาบอกว่า เขาไปตรงนั้นตรงนี้ไปคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ค่ะมันเป็น connection ในการทำงานนะคะเนี่ยมันเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องภาระที่เขาต้องรับผิดชอบไม่ว่าหนี้สินภาระครอบครัวปัญหามากมายในที่ทำงานหรือปัญหาส่วนตัวนะคะกับคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เครือญาติหรือแม้กระทั่งปัญหาเศรษฐกิจในครัวเรือนนะคะที่เขาต้องแบกรับมีหนี้สินต้องใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละเดือนนะคะมันก็เลยทำให้เขาต้องนิ่งเงียบอ่ะเดี๋ยวแม่มาเปิดไพ่ยิปซีดูนะคะว่าเขามีหรือไม่ช่วยการันตีนะคะ Two of Cup ถ้าขึ้นไพ่ Two of Cup เขามีลูกๆคนเดียวใบแรกขึ้นมาก็แบบ Ace of Coin เห็นไหม เขาต้องการนะคะได้รับโอกาสความเห็นอกเห็นใจจากลูกๆลูกๆก็รักเขาขอให้ไว้ใจเขาได้ไหมล่ะ แล้วก็เขาเองต้องการโอกาสนะคะในเรื่องของงานหรือเรื่องของธุรกิจนะคะที่แบบ มันมีอะไรที่สามารถทำให้เขาเนี่ยทำเงินได้มากกว่านี้หรือไม่หรือเขาตอนนี้พยายามหาโอกาสให้ตัวเองพยายามหาโอกาสช่องทางในการทำเงินนะคะลูกๆขออีกใบ Knight of Swords โอ้โหลูกๆ <laughs> ตอนเนี้ย เขานอนไม่หลับ คือเวลาเขานอนแล้วเขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาอำเขาเหมือนโดนผีอำมาดูสิเครียดไงลูกๆไปบี้เขาอะคิดว่าเขามีใครอะตอนนี้นอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะเครียดเป็นทุกข์นะ <laughs> ลูกๆเหมือนแบบ ไปสิงไปอยู่ในหัวไปสถิตอยู่ในหัวเขาแบบไประแวงเขาไป อาจจะไปแบบ ต่อว่าเขาไปหึงหวงเขาอะไรอย่างเงี้ย Seven of Cups นะคะ อ่ะอีกหนึ่งใบสุดท้ายสรุป Page of Cups โอ้ยเขาไม่มีใครต่อให้ เอาเถอะเนี่ย ต่อให้มีคนเข้ามาเสนอหรือมีคนมาชอบนะคะอะไรใดๆก็ตามหรือว่าเขาแบบ แต่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความรักนะ สิ่งที่เขานะคะอาจจะมีคนมานะคะเห็นไหมอาจจะมีคนมา Seven of Cups เนี่ยอาจจะมีตัวเลือกหรืออาจจะมีในเรื่องของอะไรใดๆก็ตามที่เข้ามาเสนอเขาหรือมาชอบเขาแต่เขาไม่เอาแต่แม่มองว่าเขาจะเป็นเรื่องงานนะในสำรับเนี่ยเรื่องงานเรื่องความฝันความหวังโปรเจกต์งานนะคะเหมือนเขาเนี่ยไม่มีใครเลยนะคะลูกๆแต่เขามีงาน นะคะมีโปรเจกต์งานหรือมีโครงการอะไรที่เขาอยากจะทำให้มันสำเร็จหรืออยากจะไปให้ถึงเป้าหมาย นะคะและเขาก็มีลูกๆคนเดียวว่า เขารักลูกๆจะตายอยู่แล้วนะคะแม่ฟันธงเขาไม่มีใคร อันนี้ขอฟันธงเลยและเหมือนเขาแบบอยากจะได้สิ่งดีๆนะคะ Page of Cup เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเขาหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าอยากจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้มานาน เช่นอาจจะเป็นโปรเจกต์งาน อาจจะเป็นธุรกิจ หรืออาจจะเป็นลูกค้าที่เขาไปดิวไว้นะคะแล้วอยากให้ลูกค้านั้นตอบตกลงเขา นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ make money นั่นเองนะลูกนะ ได้งานได้เงิน ได้โปรเจกต์งานได้ธุรกิจใหม่ หรือได้ลูกค้าหรือได้กลุ่ม partner อะไรประมาณเนี้ย หลักๆเลยเนี่ย <laughs> เครียดเรื่องหนี้สินภาระที่ต้องแบกที่ต้องรับผิดชอบ แม่ฟันธง confirm ไพ่2เซตนี้2สำรับนี้นะคะ ทั้ง Oracle Love It และไพ่ยิปซีบอกตรงๆไม่มีใครฟันธงเขาไม่มีคนอื่นลูกๆอย่าระแวง และลูกๆอย่าไปสิงเขานะ <laughs> เขากลัวมากเขานอนไม่หลับเขาเครียดเขากินไม่ได้นะคะ ลูกๆโอเคเอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากสั่งซื้อไพ่นะคะก็ add ไลน์เขียวเข้ามานะคะแอป honey.456 ค่ะลูกๆทักจองคิวเข้ามาได้เลยสวัสดีค่ะ